สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Tarot by Jummy นะคะ Channel นี้นะคะที่มีวิวนะคะ นอกหน้าต่างมีวิวต้นไม้เขียวๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆแบบว่าได้ผ่อนคลายเนาะได้คลายความเครียดกันนะคะ ดูธรรมชาติกันบ้างเนาะจะได้แบบว่ารู้สึกสดชื่นสดใสขึ้นมาบ้างนะคะ แม้ว่าเรื่องราวในชีวิตอาจจะเครียดอยู่ก็ตามนะจ๊ะอ่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง channel นี้กันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตนะคะ ดวงความรักนะ ของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์กันนะจ๊ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ พฤศจิกายน หกสาม นะคะว่าความรักนะคะของเพื่อนๆชาวสิงห์ของเรานะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้กันนะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ การอ่านหน้าไพ่นี้นะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เป็นดวงโดยรวมโดยทั่วไป ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงโดยเฉพาะของใครนะคะ ฉะนั้นนะคะมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลย อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดก็ได้ และพลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ รับชมไว้เพื่อความบันเทิง รับชมไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ แต่อย่าเก็บไปอิน อย่าเก็บไปซีเรียส และอย่าเอาดูการคลิป และอย่าเอาการดูคลิปนี้ไปตัดสินใจอะไรในชีวิตของคุณทั้งนั้นนะคะ เพราะว่านี่มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของคุณนะคะ ถ้าอยากจะได้ความแม่นยำจริงๆนะคะ อยากจะอินจริงๆนะคะ แนะนำว่าต้องเป็นการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ จะดูกับใครก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากจะอินเนาะ ต้องเป็นการดูดวงส่วนตัวไปนะคะ จะได้แบบว่าชัดเจนนะคะ แม่นยำชัดเจนมากกว่านะคะ อ่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ขอดูพลังงานความรักนะคะของเพื่อนๆ ในช่วงครึ่งเดือนแรกพฤศจิกายน หกสาม นี้หน่อยค่ะ พลังงานความรักในฝั่งของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ใบแรกมาเป็น The Tower มาเลย พังจากอะไรมาคะ The Sun ตามมาด้วย The Sun หกถ้วย ห้าไม้ เด็กดาบ พลังงานความรักนะคะในฝั่งของเพื่อนๆนะ มันเหมือนกับว่ามันมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งอะไรกันไป แล้วก็แบบว่ามีการพังถล่มกันไปนะ ในความรักความสัมพันธ์ ดูแล้วเหมือนกับว่ามันมีคนรักเก่าของใครย้อนกลับเข้ามาหรือเปล่า อาจจะมีคนเก่าๆแฟนเก่าคนรักเก่าของคุณหรือของเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ทำให้คุณทั้งคู่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งอะไรกันเนี่ย แล้วก็เลยพังถล่มกันไปก็ได้นะคะ อืม แต่ในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองอะอยากจะ อยากจะให้ความสัมพันธ์นะมันมันกลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง ตัวคุณเองเหมือนอยากจะเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างกับใครคนนั้นด้วยนะ แต่เหมือนกับว่ายังไม่ได้เคลียร์กันใช่ไหมอ่ะ เหมือนกับว่าพอทะเลาะกันขัดแย้งอะไรกัน แล้วก็แบบพังถล่มกันไปเลยอ่ะ โอ้ แต่ว่าในใจของคุณเหมือนกับว่าคุณก็ยังมีความหวังนะ มีความหวังว่าอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันกลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าไพ่เดอะซันบางทีมันอาจจะหมายถึงเกณฑ์ การมีบุตรก็ได้นะ เออ ใครจะมีบุตรคะ ใครจะตั้งครรภ์หรือเปล่าอ่ะ อืม อ่ะ แต่เหมือนตัวคุณอาจจะมีการแอบตามสืบตามส่องเรื่องราวของคู่กรณีคุณอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ในตอนนี้รู้สึกว่าตัวคุณกับใครคนนั้นน่ะ คนรักของคุณเนี่ย คนที่คุณเอ่อดีลอยู่ด้วย คบอยู่ด้วย คุยอยู่ด้วยเนี่ย คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วอะ เหมือนกับว่า ต่างคนต่างอยู่เนาะ เพราะว่ามันพังกันไปแล้ว มันจบกันไปแล้วอะ ตัวคุณก็เลยได้แต่ไปตามสืบตามส่องเรื่องราวของเขานะ การมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันของคุณทั้งคู่อะ มันอาจจะมีคนอื่นก็ได้นะคะที่เข้ามา ที่เข้ามามีส่วนเนาะ อาจจะมีคนรอบข้างอะไรเงี้ย เพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะ ที่เข้ามา มาแจมด้วยอ่ะ เออ แล้วก็แบบว่าเรื่องราวนะคะ บานปลายใหญ่โตเลยนะ รากฐานในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงกันด้วยนะ ถึงได้เป็น The Tower อะ ถึงได้แบบพังถล่มกันไปนะ ทีนี้ขอดูพลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้นบ้างค่ะ ขอดูพลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้นหน่อยค่ะ พลังงานความรักในฝั่งของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ สิบไม้เท้า Queen of Wands Judgment สองไม้เท้า Queen เหรียญนะคะ พลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้น เหมือนเขารอคอยนะ รอคอยอะไร รอคอยการติดต่อสื่อสาร รอคอยการอยากจะพบอยากจะเจอกับตัวคุณนะ เหมือนกับว่า ณเวลานี้ตัวเขาเองอาจจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานของเขาแล้วนะ ตัวเขาอาจจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรในเรื่องการงานเข้ามาด้วยก็ได้อะที่ทำให้ตัวเขาอะ ต้องเอ่อไปให้ความสนใจเนาะในเรื่องของการงานเป็นหลัก ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่บ้างานด้วยก็ได้นะ บ้างานชอบทำงานนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่แบบ เอ่อมีความรับผิดชอบสูงเนาะ ภาระหน้าที่ก็เลยหนักเป็นเงาตามตัวมาเช่นเดียวกัน หรือว่าตัวเขาเองอาจจะมีภาระอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องรับผิดชอบ เอ่อในชีวิตของเขาหรือว่าเป็นภาระความรับผิดชอบของครอบครัวเขาก็ได้นะคะ ที่เขาจะต้องรับผิดชอบดูแล เลี้ยงคนในครอบครัวอะไรประมาณนั้นน่ะ ตัวเขาเองนะคะก็ยังคงมีความคิดถึงนะ คิดถึง คนที่อยู่ห่างไกลกันเนี่ย เพราะว่ามันมีสองไม้เท้าด้วยอะ ความรักของคุณกับเขาอาจจะเป็นความรักที่เป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเอ่อ ดิวกับคนต่างชาตินะ คนที่อยู่ห่างไกลกัน คนที่อยู่ เอ่อต่างประเทศ ต่างจังหวัดต่างอำเภอกันก็ได้นะคะ ตัวเขาเองก็ยังคงมีความรักมีความคิดถึงให้กับตัวคุณอยู่ ยังเฝ้ารอคอยการติดต่อสื่อสาร ยังอยากจะให้มีการปลุกฟื้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเคยพังกันไปจบกันไปเนี่ย ความสัมพันธ์ที่มันเคยตายกันไปแล้วอะ ในฝั่งของเขาอะเขาอยากจะ ให้ให้กลับมาเอ่อทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งอะเหมือนตัวเขาเองก็ยังไม่ได้อยากจะจบกันไปแบบนี้นะ ยังไม่ได้อยากจะให้เรื่องราวมันจบลงแบบนี้อะ แล้วก็ความรักของคุณทั้งคู่อาจจะมีในเรื่องของความแตกต่างกันในเรื่องของอายุด้วยก็ได้นะ เพราะมันมีหกถ้วยเนาะ มันอาจจะมีความแตกต่างกัน อาจจะมีคนที่เด็กกว่าอ่อนกว่า กับคนที่มากกว่าเนาะ อาจจะมีปัญหากันในเรื่องความรักที่มันเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ อ่ะแต่ในฝั่งของเขานะคะ เขาก็ทำงานไปด้วย แต่เขาก็คิดถึงคุณไปด้วยนะ ยังอยากจะได้รับการปลดปล่อยนะคะ อยากจะได้รับการปลุกฟื้นนะ ความสัมพันธ์ที่มันเคยตายกันไปแล้ว เคยจบกันไปแล้ว ให้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับว่าตัวเขาเองก็รู้สึกแหละว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันก็มีอุปสรรคปัญหาเยอะอะ แต่ว่ายังอยากจะไปต่อนะคะ ยังไม่ได้อยากจะ ทิ้งมันไปเนอะความสัมพันธ์เนี้ย เนี่ยยังคงแบบว่าคิดถึงอ่ะ ยังคงแบบว่าอะไรอาวรณ์นะ ยังไม่ได้อยากจะปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้ไปอ่ะ ทีนี้เรามาดูพลังงาน outcome กันบ้างดีกว่าค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่ ขอดู outcome หน่อยค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หลังจากที่มันจบกันไปแล้ว พังกันไปแล้ว อ่ะ ขอดู outcome หน่อยค่ะ สิบถ้วย แปดดาบ หนึ่งดาบ คิงดาบ อืม ดาบมาเยอะเลย เด็กถ้วย อ่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เอาคำของคุณทั้งคู่นะคะ เหมือน มันมีการบล็อก มีการปิดกั้นอะไรกันไปหรือเปล่าเอ่ย ระหว่างคุณทั้งสองคน เหมือนมีการบล็อกการติดต่อสื่อสาร บล็อกไลน์ บล็อกเฟซ unfriend กันไป เอ่อ บล็อกเบอร์โทรกันไปนะ มีการปิดกั้นทางกายทางใจด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับมันก็ มีความพยายามนะ ที่แบบต่อให้จะแบบว่าปิดกั้นอะไรกันไป บล็อกอะไรกันไปแล้ว ก็ยังมีการแบบ อยากแอบสืบแอบส่อง อยาก อยาก ยังอยากรู้เรื่องราวของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่อะ อาจจะเป็นฝั่งคุณที่ไปตามส่องเรื่องเขา อาจจะเป็นฝั่งเขาที่มาตามส่องเรื่องราวของคุณเหมือนกันก็เป็นไปได้นะ แล้วเหมือนมีคนที่อยากจะเคลียร์ มีคิงดาบคนนี้ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่เหมือนกับ เอ่อ ตั้งกำแพงไว้สูงแล้วเนาะ ในความรักความสัมพันธ์เนี้ย เพราะว่าที่ผ่านมามันอาจจะพอทะเลาะกันมีปัญหาอะไรกันไป แล้วก็พังทลายถล่มจบกันไปเนี่ย ตัวคุณเองก็เหมือนกับว่าอยากจะเคลียร์เหมือนกันนะ แต่ประมาณว่าแบบถ้ามัน ถ้าเคลียร์แล้วมันไม่ได้มีความชัดเจนเนาะ คุณเองก็พร้อมที่จะตัดใจนะคะ อืม พร้อมที่จะตัดความสัมพันธ์เนี้ยทิ้งไปนะ แต่เหมือนว่ามีคนที่อยากจะขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนอยากจะให้กลับมาดีกันน่ะ เหมือนมีคนที่แบบอยากง้อนะ อืม อยากจะให้กลับมาเนี่ย มีความสุขอยู่ด้วยกัน มีความสุข มีความสมหวังด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง คุณทั้งสองคนอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนก็ได้นะคะ อาจจะเคยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวมาก่อนเนาะ หรือว่าอาจจะมีการแบบวางแผนอยากจะเป็นครอบครัวกันนะ ฉะนั้นนะคะ มันอาจจะมีเนี่ย มีเกณฑ์นะคะ ว่าจะได้เคลียร์กันนะ อืม มีการได้หาข้อตกลงร่วมกัน เอ่อ มีเกณฑ์ว่าถ้ามันมีการ เหมือนกับ ปลดบล็อกอะไรกันเนอะ แล้วก็มาเคลียร์กันน่ะ มันอาจจะเคลียร์กันได้ลงตัวนะคะ แล้วก็ถ้าเคลียร์กันได้เนอะ หาข้อตกลงร่วมกันได้นะ มันก็จะได้กลับมามีความสุขนะคะ ได้อยู่ด้วยกัน มีความสุขด้วยกันนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวกันก็ได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้ายังไม่ได้เป็นครอบครัวกันก็จะได้กลับมามีความรักความสุขนะคะ ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะมี ชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม ชาวธาตุดินไหม พฤษภกันมังกร ชาวธาตุใดราศีใดก็ได้นะคะ แต่เหมือนจะไปทางธาตุไหนอะ เหมือนแบบ เหมือนจะออกไปทางธาตุลมนะ อืม มิถุนตุลกุมอะ พกดาบมาเยอะเลยเนี่ย อ่ะ ถ้ามันมีโอกาสนะคะ อาจจะได้เคลียร์กันเนาะ แต่ว่าคิงดาบอะบางทีอาจจะเป็นในฝั่งของใครคนนั้นก็ได้นะ ที่คุณคนที่คุณดิวอยู่ด้วยอะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า แข็งแข็งเนอะไม่น่ารักไม่อ่อนหวานไม่อ่อนโยนไม่โรแมนติกอะไรเลยอะเป็นคนที่แบบพูดจาตรงไปตรงมาไม่รักษาน้ำใจกันเป็นคนที่ตรงเกินอะแบบ พูดจาขวานผ่าซากอะไรเงี้ยไม่ค่อยรักษาน้ำใจอะไรคุณสักเท่าไหร่เลย พูดตรงพูดแรงมากเกินไปแล้วก็เป็นคนที่หยิ่งเป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีเป็นคนที่มีอีโก้เยอะด้วยนะเป็นคนที่ตั้งกำแพงสูงปรี๊ดเลย อืมเป็นคนที่มีมาดมีฟอร์มอะฟอร์มเยอะด้วยนะเขาอาจจะแบบ ไม่ชอบการเสียฟอร์มก็ได้ด้วยนะคนคนนี้ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่เขาอยากบอกคุณกันบ้างดีกว่า ถ้าหากว่าใครคนนั้นบอกคุณผ่านคลิปนี้ได้ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าอะไรคะ ถ้าหากใครคนนั้น ถ้าหากว่าชาวส่องบอกอะไรคุณผ่านคลิปนี้ได้ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า เจ็ดดาบนะคะ แฮงแมน สองเหรียญ แปดไม้เท้า สี่เหรียญ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณห้าใบอะเหมือนเขาอยากจะทักหาคุณนะ อยากจะส่งข้อความอะไรหาคุณนะ เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสองเหรียญน่ะ คุณสองคนอาจจะรักๆเลิกๆกันเนาะ เดี๋ยวก็รักกัน เดี๋ยวก็เลิกกันนะ ไปๆมาๆวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยหลายรอบแล้วอะ หรือว่ามันอาจจะเป็นความลังเลก็ได้นะ ที่เขารู้สึกอะ เหมือนกับว่าตัวเขาเอง ก็มีความลังเลไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์นี้ดี เหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาตัวเขาเองก็หยุดพักนะ เนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะ พยายามจะไปใช้ความคิดทบทวนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุและผลของเขาเนาะ แล้วเหมือนตัวเขาอะ เหมือนตัวเขารู้สึกว่ามันมีเจ็ดดาบขึ้นมา เหมือนเขารู้สึกว่าเขาเองไม่แน่ใจอะว่าตัวคุณอะแอบมีการทำอะไรลับหลังเขาหรือเปล่า อืม แต่ถ้ามันไม่ได้มีการทำอะไรลับหลังกันนะ มันอาจจะหมายถึงการที่เขาเอง เขาก็อยู่นิ่งๆเงียบๆในพื้นที่ของเขานั่นแหละ แต่เขาก็ยังแอบ แอบตามสืบตามส่องเรื่องราวของคุณอยู่แบบห่างๆเนอะ แอบสืบแอบส่องแบบเงียบๆอะไรประมาณนี้ ตัวเขาเองเหมือนเขาอาจจะอยากทักหาคุณนะ แต่ยังลังเลนะ ยังไม่แน่ใจอะว่าจะทักหาคุณดีไหม จะแบบจะ action ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างดีไหม หรือว่าอยู่เฉยๆดีอะ มันยังเป็นความคิดที่แบบยังกลับไปกลับมาอยู่เนาะ ที่ตัวเขาเองเขาก็ยัง ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ยังไม่เด็ดขาดเนาะ เหมือนกับยังทบทวนยังคิดมากอยู่นะ เขาเป็นคนคิดมากจริงๆนะ แล้วตัวเขาเหมือนกับว่าเขา เออ เป็นห่วงคุณด้วยนะ แล้วเขาก็ห่วงคุณด้วย หรือว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกอะ เหมือนกับเขาอยากบอกว่า เออ คุณน่ะเป็นคนที่ขี้หึงก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้นั่นแหละ ที่เขาแบบเป็นคนแบบขี้หึง ขี้หวง ขี้งก ขี้เก๊กอะ ประมาณนั้นน่ะ อืม แต่ตัวเขาก็ยังหวงคุณอยู่นะคะ แต่มันก็ยัง ยังเนี่ย ยังตัดสินใจไม่ได้เลยอะ ยังแขวนตัวเองไว้อยู่อะ อ่ะ แต่อยากทักนะ อยากทักหานะ เออ แต่ไม่รู้จะทำยังไงในตอนนี้ ก็ตามสืบตามส่องเรื่องราวของคุณต่อไป อารมณ์เหมือนประมาณว่าเขาห่วงว่าคุณห่วงว่าคุณจะไปมีใคร ไปมีคนอื่นแล้วหรือยังอะไรประมาณนั้นนะ เพราะว่าถ้ามันนิ่งห่างกันมานานแล้วเนาะ ก็อาจจะทำให้เขาแบบยิ่งคิดมากก็ได้นะ ทีนี้ขอดูสิ่งที่คุณอยากบอกเขา กลับไปหน่อยค่ะ อ่ะ คุณอยากบอกเขากลับไปว่าอะไรคะ ถ้าคุณบอกเขากลับไปได้ ห้าใบ คุณอยากบอกเขากลับไปว่า ควีนถ้วย โอ้ สิบถ้วย แฮงแมน โอ้ย คุณก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เขาก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ ต่างคนต่างเป็นแฮงแมน และอะไรอีกรู้ไหม <laughs> มีสี่เหรียญเหมือนกัน <laughs> คุณก็ห่วงเขา เขาก็ห่วงคุณนะ เออ ห่วงกันนะ มีความห่วงกันอยู่นะ แปดดาบ อ่ะ คุณอยากบอกเขากลับไปว่าตัวคุณเองนะ ก็ยังคงแบบว่าคิดถึงนะคะ ได้แต่เฝ้ารอคอยอะ รอคอยนะ ที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง รอคอยที่จะกลับมามีความรักมีความสุขนะคะ มาเติมเต็มให้กันเป็นสิบถ้วยอีกครั้งหนึ่งอะ แสดงว่าก่อนหน้านี้คุณทั้งคู่อะเคยแบบว่าแฮปปี้กันมากๆเลยนะ เคยแบบว่า ได้อยู่ด้วยกัน แล้วมันมีเวลาที่ดีๆร่วมกันมากมายเลยอะ ทำให้ตัวคุณเองก็ยังคิดถึง ยังอาลัยอาวรณ์ ยังแบบอยากจะให้กลับมามีโมเมนต์ดีๆแบบนั้นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอะ ถ้าเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน ก็อยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ตัวคุณเอง ก็บอกว่าคุณก็อยากจะอยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเองเหมือนกันนะ อยากจะใช้ความคิดเหมือนกัน อยากจะทบทวนนะคะ เรื่องราวของตัวเองเหมือนกัน และก็คุณอยากบอกว่าคุณอึดอัดมากเลยนะ ณ เวลานี้ เหมือนกับว่าตัวคุณ อาจจะถูกเขาบล็อกเนาะ เขาอาจจะบล็อกคุณไว้อะ ทำให้ตัวคุณรู้สึกอึดอัดนะ มันทำอะไรไม่ได้อะ จะเคลียร์กันก็ไม่ได้ จะส่งข้อความหาก็ไม่ได้ มันเป็นอะไรที่ตัวคุณเองก็มืดแปดด้านนะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เขาบล็อกคุณไว้เมื่อไหร่เขาจะปลดบล็อกคุณสักที อ่ะ คุณอาจจะรู้สึกประมาณอย่างนี้เนาะ แล้วตัวคุณก็มีความ เออ เนี่ยห่วงเหมือนกันนะ อืม เหมือนอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่า ต่างคนต่างก็ ยังรักยังหึงยังหวงกันนะ แต่แต่ไม่ค่อยแสดงออกอะ เหมือนเป็นคนเงียบๆอะ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกอะไรกันนะ คุณสองคนเนาะ อ่ะ สิ่งที่คุณอยากบอกเขากลับไปก็เป็นประมาณนี้นะ ยังคิดถึงนะคะ ยังรอคอยนะ รอคอยให้เขาปลดบล็อกคุณนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Romance Angel กันบ้างดีกว่า ขอไพ่ Romance Angel ให้คำแนะนำกับเพื่อนๆหน่อยค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำว่าอะไรคะ อ่ะ เห็นไหม Express your love แสดงออกนะคะ แสดงออกมาเถอะความรักอะ อย่าไปเก็บ อย่าไปกักมันไว้เลย โอ้ รักเขาก็บอกไป คิดถึงเขาก็บอกไป แต่ถ้ายังบอกไม่ได้ก็คงต้องแบบให้เขาปลดบล็อกเราก่อนเนาะ ชาวส่องด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณบล็อกเขาอยู่เนาะ คุณก็ปลดบล็อกเขาซะนะ แล้วคุณรู้สึกกับเขายังไงอ่ะ คุณบอกเขาไปเถอะ บอกออกไปอ่ะ ตามที่หัวใจคุณมัน มันเรียกร้องอ่ะ อย่าไปเก็บ อย่าไปกักไว้เลยเนาะ ความรู้สึกนั้นน่ะ บอกมันออกไปนะ จะได้แบบว่าเข้าใจตรงกันนะ Forgiving and learning แล้วก็ chemistry นะคะ ให้อภัยกันเถอะ อืม เรียนรู้แล้วก็ให้อภัยกันซะ เอ่อ เรื่องราวของคุณทั้งสองคนนะ มันอาจจะเป็นแค่ เอ่อ เป็นแค่แบบ เป็นแค่เรื่องราวที่แบบมันไม่เข้าใจกันน่ะ มันเข้าใจกันผิดอะ เออ จากการที่แบบ เหมือนกับสงวนท่าทีมากเกินไปแบบ รักเขาแต่ก็ไม่บอกอะไรเงี้ย รักกันชอบกันแต่ก็ไม่บอก ทำเหมือนเป็นแบบไม่ ไม่ได้คิดอะไร เหมือนแบบประมาณว่า เออ ไม่ได้รู้สึกอะไร อะไรประมาณนั้น ทำให้แบบ เข้าใจไม่ตรงกันเนาะ ฉะนั้นนะคะ ไป แสดงออกถึงความรักความรู้สึกที่คุณมีต่อกัน ให้อภัยกันซะ แล้วก็เรียนรู้กันและกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็เนี่ยคุณสองคนน่ะมีเคมีที่เข้ากันด้วยนะจ๊ะ ขอไพ่ Magical Time ให้คำแนะนำกับเพื่อนๆหนึ่งใบค่ะ อ่ะ ไพ่ Magical Time เนี่ยจะแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆคะ Integrity นะคะ อ่ะ เห็นไหม ความซื่อสัตย์ต่อตนเองอะ เออ รู้สึกอย่างไรก็ต้องบอกเขาออกไปอย่างนั้น อย่าไปโกหกตัวเอง อย่าไปฝืนความรู้สึกในใจของตัวคุณเองนะจ๊ะ บอกมันออกไปเถอะความจริงอะสิ่งที่คุณรู้สึกต่อกันและกันอะเออ มันจะดีกว่าเนอะดีกว่าที่จะไปเก็บกันไว้ เก็บไว้ในใจกันไว้เนี่ยต่างคนต่างก็เก็บไว้อะ แบบรู้สึกยังไงต่อกันก็ไม่บอกอะจะกักกันไว้ทำไมอะบอกกันไปเถอะเออ จะได้เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ โอเคอะพลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ โอเคอะถ้าเพื่อนๆนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็จะอยู่ที่ใต้ description นี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ เอ่อ แอดไลน์เข้ามานะคะ อย่าขอความกรุณานะคะ อย่าทิ้งเบอร์โทรอะไรไว้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวจะ เป็นอันตรายนะคะ เออ เดี๋ยวจะมีแบบมิจฉาชีพอะไรอย่างนี้เนาะ ไม่ดีนะคะ ไม่ปลอดภัยนะคะ ขอให้ทำตามกติกานะคะ แอดไลน์มานะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็จะอยู่ที่ใต้ description นี้นะคะ แอดไลน์มาสอบถามค่าครู สอบถามคิวว่างกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับ อุปกรณ์กัวซาหรือว่าเครื่องประดับหินมงคล ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค อ่ะ คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ